ฮัลโหลสวัสดีครับทุเรียนมาส่งแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ ตอนนี้ฉันไม่อยู่ที่บ้านนะคะ อืมงั้นเอาแขวนไว้ที่ประตูหน้าบ้านเลยนะคะ
อ๋อครับได้ครับ
แม่ แม่
ลูกคนนี้นี่ มีอะไรเรียกสลั่นบ้านเลย
หนูได้ทุเรียนมาค่ะ
ทุเรียน โอ๊ย ไอ้ลูกคนนี้มันรู้ใจแม่จริงๆว่าแต่หนูเอาทุเรียนมาจากไหนเหรอลูก
เออคือว่า
เออช่างมันเถอะจะเอามาจากไหนมันก็ไม่สำคัญแต่ที่สำคัญอะนะวันเนี้ยแม่กับหนูอะได้กินทุเรียนแล้ว
ค่ะแม่ แม่รีบผ่าให้หนูเลยค่ะ
ได้สิงั้น หนูรีบไปเอามีดหลังบ้านมาให้แม่เลยนะแม่จะผ่ากินตรงนี้แหละ
ค่ะ
ดูหน่อยสิ ทุเรียนลูกแรกของเรา โอ้ยไอ้ลูกคนนี้ มันใช้ได้จริงๆแบบนี้สิเลี้ยงไม่เสียข้าวสุก โอ้ย หอมมาก ต้องหมอนทองแน่ๆเลยเนี่ย
อืม อืม นี่เนี่ย
โอ๊ย
เย้
อะไรเนี่ยเด็กคนนี้ แล้วทุเรียนเราล่ะ แก๊ปมาส่งแล้วไม่ใช่เหรอ อีกแล้วนะ
โอ๊ยกดจนกิ่งบ้านฉันพังหมดมั้งมาแล้วค่ะ อ้าว คุณเองเหรอ มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะมาถามคุณอะว่าเห็นทุเรียนที่แขวนอยู่หน้าบ้านฉันไหม
โอ้ยคุณ ฉันไม่เห็นหรอกค่ะ แล้วอีกอย่างฉันอะไม่ได้เป็นรปภเฝ้าบ้านให้คุณสักหน่อย ถามผิดคนแล้ว
แล้วลูกสาวคุณล่ะ เห็นหรือเปล่า
ลูกสาวฉันเหรอ เขายังเด็กอยู่แต่ในบ้าน จะเอาเวลาไปเอาทุเรียนคุณได้ยังไง อีกอย่างนะ ลูกฉันอะฉันสอนมาดี ไม่มีทางไปเอาของคนอื่นแน่นอน
งั้นก็เรียกลูกสาวคุณออกมาถามเลยสิ
ได้คุณจะได้สบายใจ และไม่ต้องมากล่าวหาฉันอีก ยิ้มลูก มาหาแม่หน่อยสิคะ
ค่ะแม่
หนู เห็นทุเรียนที่แขวนหน้าบ้านพี่ไหม แล้วทุเรียนที่กินเมื่อกี้ของพี่ใช่ไหม
นี่คุณ คุณถามคำถามเด็กแบบเนี้ย ไม่ได้หรือเปล่าคะ นี่คุณกำลังกล่าวหาเด็กเขาอยู่นะ
ฉันไม่กล่าวหาใครโดยที่ไม่มีหลักฐานหรอกนะ แล้วเมื่อกี้ก็โยนเม็ดทุเรียนใส่ฉันคำขอโทษสักคำก็ไม่มี
คุณ ลูกฉันอะอายุยังน้อย เขายังเล็ก เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะ จริงไหมลูก
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะแม่
นั่นไง ลูกฉันก็บอกอยู่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ คุณจะเอาอะไรมากมายกับเด็กตัวแค่นี้อะฮะ
เด็กจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอ่ะ คุณเป็นแม่ควรรู้จักสั่งสอนให้รู้จักขอโทษบ้างนะคะ
คุณคะ เด็กมันไม่ผิดจะให้ขอโทษทำไม งั้นเด็กก็ไม่รู้สิ ว่าอันไหนที่ตัวเองทำผิดหรือทำถูกอะยิ้ม หนูเข้าไปดูทีวีรอแม่ก่อนนะคะลูก
ค่ะแม่
ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ว่าลูกฉันไม่ผิด ถ้าคุณไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยว คุณเป็นแม่ คุณรู้ดีอยู่แก่ใจว่าลูกตัวเองทำหรือไม่ทำ แล้วที่ฉันมาถามคุณก่อนเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นเราเป็นเพื่อนบ้านกันหรอกนะ
เป็นเพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงกันอะก็มาสงสัยกันแบบนี้เหรอ
ฉันไม่ใช่แค่สงสัย นี่ไง หลักฐาน
คุณเด็กเขายังเล็ก อย่าไปถือโทษโกรธเด็กมาเลยนะ อีกอย่างหนึ่งทุเรียนน่ะก็แค่ลูกเดียวเอง
จะทุเรียนลูกเดียวหรือของเล็กน้อยกว่านี้ คุณเป็นแม่ก็ควรจะสั่งสอนลูก ไม่ให้ไปหยิบของของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
พูดแบบนี้หมายความว่าไง หาว่าฉันน่ะไม่สั่งสอนลูกตัวเองเหรอ
คุณพูดเองนะ ฉันไม่ได้พูด แต่ไหนๆก็พูดละ ขอพูดไหนๆก็แล้วกัน คนเป็นแม่ คุณรู้จักหัดสั่งสอนลูกบ้าง ไม่ใช่สักแต่อยากจะมี
มันเรื่องของฉันไม่ต้องมาสั่งสอน ฉันจะสั่งสอนลูกฉันหรือไม่สั่งสอน มันเป็นหนักหัวคุณหรือไง
ก็ถ้ามีลูกแล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นแบบเนี้ยก็ไม่ควรจะมีนะ ปิดอู่ทำหมันไปเลย
โห เป็นแค่เพื่อนบ้านกล้าดีไงมาด่าฉันเนี่ย
ถ้าฉันไม่เดือดร้อนฉันก็ไม่พูดหรอกนะ จ่ายมาเลยค่าทุเรียนฉัน
เรื่องอะไรฉันจะจ่าย ฟังฉันชัดๆนะ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่ายเว้ย
โอ้ย หน้าด้านทั้งแม่ทั้งลูกเลย ใครที่เอาทุเรียนฉันไปกินนะ ขอให้ท้องเสียสามวันเจ็ดวันเถิด สาธุ
เงินหายไปไหนอะ อ๋อ ยิ้ม หนูขโมยเงินแม่ไปใช่ไหม เงินแม่หาย
เปล่านะคะแม่ หนูไม่ได้ขโมย
ไม่ได้ขโมยได้ไง ก็เนี่ยของเล่นชิ้นเนี้ยแพงจะตาย หนูเอาเงินที่ไหนมาซื้อ บอกแม่เดี๋ยวนี้เลยนะ ยิ้มมาคุยกับแม่ก่อนสิลูก มองอะไร ไม่เคยเห็นคนหรือไง
สอนยังไงก็ได้อย่างนั้นแหละ